อ๋อใช่ใช่ก็สดใสมากขึ้นลดละเลิกครับแต่ก็ไม่เหงาแล้ว
เออ ไม่เหงาคือ
หมายถึงว่าไม่อยากไปเที่ยวแล้วไงเมื่อก่อนไปเที่ยวเพราะว่าเหงาอยากไปเที่ยวอยากไปเที่ยวเดี๋ยวนี้ก็โอเค happy เลี้ยงหมา
ก็คือไม่ไปแคมป์แล้วเหรอ
ไม่ได้ไปไหนเลยถ่ายละครเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็บินไปน่านอีก
แก๊งเพื่อนแก๊ง
โอ้นี่ผ่านมาปีกว่าแล้วนะแรกๆเพื่อนก็ชวนก็ลำบากใจแต่ตอนนี้ก็ไม่มีใครชวน
อ่ะแก๊งลาตีอ่ะแก๊งลาตีทองหล่อเนี่ยไม่มียกหูมาแล้วเหรอ
แก๊งทองหล่อนี่แยกย้ายแตกสลายหมดแล้วครับตอนนี้จริงก็มีไปบ้างนะแต่ไปแบบไปเป็นเพื่อน
เอาเพื่อเข้าสังคม
ใช่ไปคุยด้วยแต่ผมก็อยู่ได้ไม่นานนะพอไม่ดื่มมันอยู่ได้2 ชั่วโมงก็อยากกลับบ้านแล้วไงจริงๆก็ดีขึ้นมากนะสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันทำให้เรามีสติมากขึ้นนะอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าอะไรเหมือนผลักปีศาจออกไปจากตัวเราเองอะไรเงี้ยครับเพราะว่าเมื่อตอนที่ผมดื่มเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสูญเสียความเป็นตัวเองไปเยอะหมายถึงว่าพอเราเมาพอเราไม่มีสติเราก็อาจจะกลั่นกรองหรือว่าทำพูดคิดอะไรที่มันไม่ดีอะไรเงี้ยแต่พอมันหยุดไปจริงๆมันก็รู้สึกว่า ความคิด positive มันวิ่งมาในหัวมากขึ้นนะเรามีทัศนะต่อโลกนี้ที่ดีขึ้นนะอะไรเงี้ยผมคิดว่าถ้าผมมีข้อยกเว้นมีข้อแม้อะมันก็จะเลิกไม่ได้ไงต่อให้แบบเอ้ยแก้วเดียวไม่เป็นไรแก้ววันหนึ่งแก้วหนึ่งวันต่อไปเดี๋ยวก็มีอีกแก้วหนึ่งมันก็จะเพิ่มเป็น2 3แล้วกลับไปเหมือนเดิมแน่นอนอะไรเงี้ยผมเลยเลือกที่แบบหักดิบตัดขาดดีกว่า
อืม